ซื้อกับข้าวถุงนึงกินสามมื้อ
20-30 กว่าปีก็นั่งกินคนเดียว
คนเดียวไม่กินกับใครเขาใครเขาจะมากินด้วย
เหงาไหม
แก่แล้ว กินคนเดียวก็พอแล้วอิ่มแล้วลูก
แล้วต้องส่งแชร์อีกกี่เดือนลุง
2 เดือน
2 เดือนเดือนเท่าไหร่
เดือนละหมื่นเหมือนเดือนละ20,000
ฮะ โอ้
โอ
ย
้
เมื่อก่อนมันขายหนมปลากิมด้วยไงขายถุงสองถุงก็ยังมีกำไรหนมปลากิมไข่เต่า
แชร์เลยบ้างลุง หนักแต่ว่า 2 หมื่นนี่หนัก
นี่ลุงต้องเก็บเงิน
ต้องให้ได้วันละพัน
ค่ากินก็คือต้องแบบกระเบียดกระเสียด
พัน
เนี่ยต้องกินทุกอย่างอ่ะก็เหมือนกันที่ไป4
ทุกอย่างเลย
ชิ้นหนึ่งลูกกินกี่วันรู้ไหม4 วัน
ชิ้นเล็กๆอะนะลุง
ฮะ
ชิ้นละ30 บาทนะไม่กินอะไรมากอะลูก กินข้าวเยอะอิ่ม
อิ่มไหม
คือก็ประหยัดทุกวันเลย
ซื้อกับข้าวถุงนึง ก็กิน3 มื้อ
อืม
คือว่าเรากินมากไม่ได้เวลาเราไม่ค่อยมีหรอก
แต่แชร์อะชัวร์ใช่ไหม
คือว่าหลานเป็นเท้าอยู่คนอื่นไม่เอาโดนมาหลายเจ้าแล้ว
ใช่ไหม
แสดงว่าลุงโดน
ได้ค่ะ
มาเยอะ
โดนมันก็ประมาณสักตก400,000ได้
2 เดือนได้รับแล้วใช่ไหมเท่าไหร่ลุง
ก็ประมาณ400,000 500,000
โอ้โอเค
ไปว่าเอาไว้กินข้าวต่อแก่เราได้ไม่ต้องยุ่งกับลูกกับเต้าเขา
ประหยัดแบบสุดๆเลย
อืม
มาชนมา
อาชน
โดน
ช
อาช
ขอให้
น
น
เจริญเจริญลูกเจริญ
ยา
มื้อนี้ไม่เหงาแล้วนะ
อะไรอย่าง
ไม่เหงาแล้ว